สวัสดีครับ นักแสดงชายชื่อดังจางเจ๋อฮั่นที่ช่างซื่อจากบทบาทโจวจือซูในซีรีส์เรื่องซานเฮอลิ่งหรือในชื่อภาษาไทยว่านักรบพเนจรสุดขอบฟ้านะครับ ก็เขียนจดหมายถึงแฟนคลับหลังถูกผลงานแบนในจีนมานานกว่า 8 เดือน หลังจากตกเป็นประเด็นร้อนเพราะภาพถ่ายในอดีตขณะไปเที่ยวที่ศาลเจ้ายาสุกุนิและร่วมงานแต่งงานณศาลเจ้าโนกิซึ่งก็เป็นสถานที่ที่โตเกียวกับประเด็นอ่อนไหวของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น แม้จะออกมากล่าวขอโทษและน้อมรับคำติเตือนที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวก็ลุกลามจนส่งผลให้อนาคตในวงการบันเทิง จนทำให้นักแสดงชายชื่อดังจางเจ๋อฮั่นถูกคว่ำบาตรผลงานอย่างจริงจัง รวมถึงระงับบัญชีโซเชียลในประเทศจีนเป็นระยะเวลานานกว่า 8 เดือนแล้วนะครับ จางเจ๋อฮั่นก็เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเมื่อวันคืนที่ 29 เมษายน ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาสื่อสารถึงแฟนคลับผ่านจดหมาย ซึ่งก็เขียนขึ้นด้วยลายมือซึ่งลงวันที่ไว้ตั้งแต่ 21 เมษายน โดยจางเจ๋อฮั่นก็อัปโหลดและใช้แคปชั่นใต้ภาพว่า My Voice และมีเนื้อหาในจดหมายกล่าวถึงบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากประเด็นร้อน ซึ่งก็เกิดขึ้นเพราะเขา และวอนให้ทุกคนอย่าถูกชักจูงด้วยบุคคลมุ่งร้าย ในข้อความก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมจางเจ๋อฮั่น ผมขอโทษที่สามารถสื่อสารทุกคนผ่านจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเท่านั้น ผมรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อผู้คนรอบตัวและมิตรสหายที่ให้ความช่วยเหลือผมในช่วงเวลานี้ เป็นเพราะความไว้วางใจและการสนับสนุนที่ได้รับจากทุกคน จึงทำให้ผมยืนหยัดอยู่ได้ ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วความยุติธรรมจะปรากฏ ผมรู้ถึงกลุ่มแฟนคลับที่ชื่นชอบในซานเฮอร์ลิงและเพื่อนนักแสดงอีกท่านของเรื่องอย่างจริงใจมาโดยตลอด เพื่อตอบแทนต่อการสนับสนุนที่ได้รับ ผมจึงขอเปิดเผยความเท็จจริงดังต่อไปนี้ 1. หลังจากถ่ายทำซีรีส์เสร็จสิ้น อดีตเพื่อนร่วมงานและตัวผมก็ไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลานานและก็การเป็นส่วนตัว ยกเว้นณกรณีที่จำเป็นต้องร่วมงานกันเท่านั้น โดยไม่ได้ติดต่อกันนับตั้งแต่มิถุนายน 2021 เป็นต้นมา 2. ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ก็มีการเปิดเผยถึงธุรกิจของอีกฝ่าย โดยมีชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจถึงสาเหตุ แต่ก็ไม่สามารถชี้แจงได้ในขณะนั้น ไม่ว่าจะมีเหตุผลเบื้องหลังของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ ผมเชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และเชื่อมั่นในวิจารณญาณของทุกคน 3. ผมขอความร่วมมือต่อผู้ที่ได้อำนาจได้อ่านจดหมายฉบับนี้ โปรดมีสติและไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล และอย่าถูกยุยงและชักจูงโดยกลุ่มคนที่มีเป้าหมายมุ่งร้ายต่อครอบครัวของผม รวมถึงมิตรสหายที่เคียงข้างดังครอบครัว ผู้ที่พาผมออกจากสถานการณ์อันเลวร้าย ผมจะเป็นประชาชนชาวจีน ผู้มีความสำนึกรักในบ้านเกิดเสมอ และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนสังคม ขอแสดงความนับถือจางเจ๋อฮั่น ก็ลงไว้ณวันที่ 21 เมษายน 2022 นะครับ ครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของจางเจ๋อฮั่นนะครับ เราก็มาคอยจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเขาจะได้กลับมาอย่างจริงจังแค่ไหนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ